ชูวิทย์อ้างว่าที่ออกมาแฉเรื่องนี้ส่วนตัวไม่ได้โกรธเคืองกับเศรษฐาแต่เป็นการแฉเพื่อชาติพอถึงตรงนี้ก็เลยต้องถึงบางอ้อพยายามจะปั่นเรื่องนายเศรษฐาขึ้นมาตั้งแต่มีชื่อเป็นแคนดิเดตนายกเพื่อบีบให้บริษัทแสนสิริควักกระเป๋าจ่ายเงินซื้อที่ดินของตัวเอง หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทให้ได้เรื่องที่ว่าแฉเพื่อชาติอ้างตัวเองป่วยใกล้ตายถ้าบอกว่าแฉไปไถไปชั่วโมงนี้น่าจะดูน่าเชื่อถือมากกว่า ถามว่าชูวิทย์โกหกบิดเบือนอย่างไรเราไปว่ามองทีละประเด็นแล้วกันประเด็นที่หนึ่งคุณชูวิทย์กล่าวหาว่านี่คือนิติกรรมอำพรางคือการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้ใช้วิธีโอนแบ่งเป็นสิบสองวันจากผู้ขายสิบสองคนหรือโอนวันละหนึ่งคนจนครบทำให้เสียภาษีให้กรมที่ดินเพียงห้าสิบเก้าล้านบาทเท่านั้นแต่ถ้าโอนทั้งหมดสิบสองคนในวันเดียวกันจะทำให้เข้าเงื่อนไขเป็นคณะบุคคลหรือห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่ต้องจดทะเบียนและต้องจ่ายภาษีให้สรรพากรในอัตราก้าวหน้า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออีกห้าร้อยยี่สิบเอ็ดล้านบาทรวมภาษีทั้งหมดต้องห้าร้อยแปดสิบล้านบาทข้อเท็จจริงครับสัญญาการซื้อขายที่ดินแปลงนี้ได้กำหนดให้ผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบการจ่ายภาษีค่าธรรมเนียมค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์ทั้งหมดและยังเป็นหน้าที่ตามกฎหมายของผู้ขายที่จะต้องเสียภาษีตามหลักกฎหมายแล้วกฎหมายไม่ได้บังคับหรือห้ามผู้ขายทั้งสิบสองคนในภาษานักภาษีเรียกว่าการวางแผนภาษีซึ่งกรมสรรพากรระบุว่าเป็นไปตามขั้นตอนและข้อกฎหมายในขณะที่กรมที่ดินไม่ได้มีข้อสงสัยในประเด็นนี้จึงให้ดำเนินการได้เพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับโดยหลักการแล้วไม่ใช่นิติกรรมอำพรางเพราะกรมสรรพากรบอกทำได้ประเด็นที่สองคุณชูวิทย์กล่าวหาว่าการซื้อที่ดินดังกล่าวเป็นไปตามมติของที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทแสนสิริโดยมีนายเศรษฐาทวีสินเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นประธานผู้บริหารระดับสูงเป็นผู้รับรองการประชุมนายชูวิทย์ยังตั้งข้อสังเกตถึงสำเนารายการประชุมดังกล่าวมีการคัดลอกออกมาสิบสองฉบับแยกตามชื่อผู้ขายและนำไปแยกวันโอนที่สำนักงานที่ดินทำให้เสมือนว่าต่างคนต่างขายทั้งทั้งที่เป็นที่แดงเปรียบที่ดินแปลงเดียวกันข้อเท็จจริงครับท่านผู้ชมครับที่ประชุมคณะกรรมการของบริษัทแสนสิริได้พิจารณาและมีมติอนุมัติให้ซื้อที่ดินดังกล่าวทั้งแปลงโดยแยกราคาส่วนกรรมสิทธิ์ของผู้ถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินแปลงดังกล่าวตามที่ผู้ขายแจ้งความประสงค์ซึ่งกรณีเป็นการลงมติอนุมัติเป็นมติในที่ประชุมเพียงมติเดียวส่วนนายเศรษฐาทวีสินเมื่อครั้งเป็นผู้บริหารสูงสุดและกรรมการแสนสิริมีส่วนร่วมเฉพาะในขั้นตอนการอนุมัติการซื้อที่ดินเท่านั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องการทำสัญญาจ่ายเงินและการโอนขณะเดียวกันบริษัทแสนสิริเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์การดำเนินงานแต่ละขั้นตอนของบริษัทมหาชนนอกจากตรวจสอบภายในบริษัทแล้วจะต้องผ่านการตรวจสอบจากคณะกรรมการตรวจสอบและมีผู้สอบบัญชีตามกฎหมายที่ข้อบังคับตลาดทรัพย์กำหนดถ้าผมจำไม่ผิดบริษัทตรวจสอบบัญชีของบริษัทแสนสิริคือบริษัท Ernst Young ซึ่งบริษัทต่างประเทศตรวจสอบบัญชีที่มีชื่อเสียงน่าเชื่อถือได้ทั่วโลกเพราะฉะนั้นการดำเนินงานให้ถูกต้องและเป็นไปตามธรรมาภิบาลย่อมเป็นเรื่องที่การตรวจสอบกันได้ตลอดเวลาชูวิทย์กล่าวหาด้วยว่าบริษัทแสนสิริยังมัดจำที่ดินในสัดส่วน ห้าสิบ ถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของราคาซึ่งเป็นเงินมัดจำที่สูงกว่าปกติและไม่ใช่ตัวเลขกลมๆส่วนตัวจึงเชื่อว่าเงินจำนวนนี้เป็นเงินบวมหรือเงินทอนที่เข้ากระเป๋าคนที่ไม่ใช่เจ้าของที่ดินข้อเท็จจริงครับบริษัทแสนสิริได้ชำระราคาที่ดินแปลงดังกล่าวเกือบทั้งหมดโดยเช็คและแคชเชียร์เช็คและได้ชำระเป็นเงินสดจำนวน สามแสนหนึ่งพัน บาทซึ่งไม่ได้ไม่ได้ชำระเงินสดจำนวนมากตามที่นายชูวิทย์กล่าวอ้างทั้งหมดนะฮะชำระค่าที่ดินเป็นเช็คแคชเชียร์เช็คชำระเป็นเงินสดแค่ สามแสนหนึ่งพัน บาทเพราะฉะนั้นข้อกล่าวอ้างของคุณชูวิทย์ว่าราคามันบวมขึ้นมานั้นก็ไม่เป็นความจริงและนี่ทั้งหมดนี้เนี่ยไม่ใช่ความเห็นของผมหรือความเห็นของแสนสิริเป็นความเห็นของนักกฎหมายผู้เชี่ยวชาญเรื่องภาษีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกรมสรรพากรกรมที่ดินผู้ค้าอสังหาริมทรัพย์ต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าเรื่องนี้คุณชูวิทย์หน้าแหกด้วยหลักกฎหมายและข้อเท็จจริงทุกอย่างที่เอามาบิดเบือนและปั่นว่านิติกรรมอำพรางพิสูจน์ได้ชัดว่าคุณชูวิทย์นั้นมโนไปเองด้วยความสงสัยท่านผู้ชมว่าทำไมคุณชูวิทย์ถึงหยิบเรื่องนี้มาด้อยค่าให้ร้ายนายเศรษฐาเพราะจากนิสัยที่แก้ไม่หายหรือสันดานที่คุณชูวิทย์เรียกตัวเองว่าเป็นมหาโจรเรื่องที่ว่าแฉเพื่อชาติอ้างตัวเองป่วยใกล้ตายถ้าบอกว่าแฉไปไถไปชั่วโมงนี้น่าจะดูน่าเชื่อถือมากกว่าเพราะอะไรครับทีมงานคุยทุกเรื่องกับสนธิไปพบว่าระหว่างนายชูวิทย์กับบริษัทแสนสิริหรือนายเศรษฐานั้นเคยติดต่อเจรจาซื้อขายที่ดินกันเมื่อปีที่แล้วโดยนายชูวิทย์เป็นผู้เสนอขายที่ดินให้กับบริษัทแสนสิริเจรจากันในระดับที่มีความต้องการของสองสองฝ่ายมีหลักฐานยืนยันเป็นภาพจับมือจับไม้กันระหว่างนายชูวิทย์กับนายเศรษฐาเมื่อวันที่แปดกันยายนที่คุยกันในหลักการได้แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องจริงๆก็คือว่าเมื่อสิบเอ็ดเดือนที่แล้วกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าคุณชูวิทย์ได้เสนอขายที่ดินผืนหนึ่ง ห้าร้อยกว่าตารางวาซึ่งอยู่บริเวณด้านหลังของ เดอะ เดวิส บางกอกให้กับบริษัทแสนสิริจำกัดในช่วงที่คุณเศรษฐาทวีสินเป็นประธานอำนวยการและกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝั่งบริษัทแสนสิริก็มีความสนใจเพราะต้องการที่ดินย่านใจกลางเมืองเพื่อพัฒนาเป็นอาคารชุดและคอนโดมิเนียมอยู่แล้วราคาที่คุณชูวิทย์อยากขายคือ สองพัน ล้านบาทแสนสิริขอต่อรองราคาลงมาจนเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย บาท หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทแต่การซื้อขายกลับไม่สำเร็จลุล่วงไปทำไมครับเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณชูวิทย์ไปมีภาระผูกพันจะซื้อขายที่ดินให้กับบริษัทบริษัทอสังหาอีกรายหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในราคา สองพัน ล้านบาทวางมัดจำกันไปแล้วท่านผู้ชมครับสี่ร้อยล้านบาทที่เหลือผู้ซื้อบอกจะผ่อนชำระแต่ยังไม่มีการชำระเงินส่วนที่เหลือมีการต่อสัญญาการซื้อขายมาแล้วถึงสี่ครั้งบริษัทแสนสิริแม้ต้องการจะซื้อแต่เมื่อทราบเรื่องดังกล่าวจึงมีเงื่อนไขขอให้คุณชูวิทย์ไปจัดการยกเลิกสัญญาซื้อขายที่ดินกับบริษัทผู้ซื้อดังกล่าวให้สิ้นสุดทางกฎหมายเสียก่อนซึ่งถ้าบริษัทแสนสิริเข้าซื้อที่ดินจากนายชูวิทย์อาจจะเกิดปัญหาฟ้องร้องตามมานายชูวิทย์อ้างกับบริษัทแสนสิริว่าเคลียร์ได้ที่ว่าเคลียร์ได้เพราะนายชูวิทย์อ้างว่าได้ทำหนังสือขอยกเลิกสัญญาไปแล้วมิหนำซ้ำยังริบเงินมัดจำไปอีกสี่ร้อยล้านบาทแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนายชูวิทย์กลับยังไม่ได้เคลียร์นอกจากนั้นยังพบได้ว่าที่ดินของนายชูวิทย์ที่เสนอขายมีราคาเฉลี่ยตารางวาละสามล้านบาทสูงกว่าราคาที่ดินในย่านนั้นถึงหนึ่งและสองเท่าตัวเพราะที่ดินของนายชูวิทย์นั้นเข้าไปในซอยยี่สิบสี่ลึกถนน หน้าที่ดินนั้นก็แคบนะฮะโดยชูวิทย์ได้ใช้วิธีการขายพ่วงไปกับใบอนุญาตก่อสร้างอาคารสูงและอาคารใหญ่พิเศษโดยใบอนุญาตนั้นระบุว่าอนุญาตให้ก่อสร้างอาคารซึ่งมีพื้นที่ใช้สอยได้ หกหมื่น ตารางเมตรใบอนุญาตก่อสร้างท่านผู้ชมครับมีมาตั้งแต่ปีไหนรู้ไหมครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ยี่สิบ กว่าปีแล้วมีการต่ออนุญาตใบอนุญาตมาตลอดอ้างว่าได้มีการลงรากฐานแล้วจึงทำให้มีที่ดินมีมูลค่าสูงกว่าปกติซึ่งทางบริษัทแสนสิริขอไปตรวจสอบอีกครั้งว่าใบอนุญาตดังกล่าวยังมีสภาพบังคับอยู่ได้หรือไม่สรุปว่าท่านผู้ชมครับการจะซื้อขายที่ดินกันระหว่างแสนสิริกับชูวิทย์ติดปัญหาสัญญาซื้อขายที่ยังมีอยู่กับรายเดิมและกรณีใบอนุญาตก่อสร้างที่ชูวิทย์พ่วงมายังต้องมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งมีหนำซ้ำมีกระแสข่าวว่าชูวิทย์ช่วงหลังการเงินฝืดเคืองพยายามขอเงินมัดจำหลักร้อยล้านบาทจากนายเศรษฐาและบริษัทแสนสิริในทันทีที่มีการตกลงการซื้อขายกันได้ส่งผลให้บริษัทแสนสิริหรือนายเศรษฐาเลือกที่จะไม่ตัดสินใจตกลงซื้อที่ดินของนายชูวิทย์ในตอนนั้นเพราะว่ามีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลพอถึงตรงนี้ก็เลยต้องถึงบางอ้อกันว่าทำไมผู้ที่เรียกว่าตัวเองเป็นมหาโจรอย่างนายชูวิทย์พยายามจะปั่นเรื่องนายเศรษฐาขึ้นมาตั้งแต่มีชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยแล้วหลังการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อนายเศรษฐามีชื่อเป็นแคนดิเดตนายกและสถานการณ์การเมืองไทยเดินมาถึงจุดที่พรรคเพื่อไทยมีโอกาสในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลทำให้มีโอกาสสูงยิ่งที่นายเศรษฐาจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ มหาโจรอย่างนายชูวิทย์ก็เลยสบช่องเอาเรื่องนี้มาแบล็กเมย์งัดมุกละครลิงตามถนัดมาโจมตีนายเศรษฐาเพื่อบีบให้บริษัทแสนสิริควักกระเป๋าจ่ายเงินซื้อที่ดินของตัวเอง หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทให้ได้ตามที่ประสงค์เอาไว้ตั้งแต่แรกเพราะรู้ว่าถ้าแสนสิริไม่ซื้อจะหาคนมาซื้อได้ยากเนื่องจากบริษัทแสนสิริเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ใหญ่ที่มีศักยภาพด้านการเงินเพียงพอและมีความต้องการในการพัฒนาที่ดินซึ่งอยู่เขตใจกลางเมืองอยู่เพียงรายเดียวในปัจจุบันถ้าคุณชูวิทย์พลาดครั้งนี้อีกก็ต้องรอไปอีกกี่ปีไม่รู้บางทีสังขารอาจจะหมดสภาพไปก่อนใครจะรู้อย่างที่ชูวิทย์ออกมาตีหน้าเศร้าเล่าดราม่าว่าตัวเองเป็นมะเร็งหมอบอกว่าอาจจะอยู่มีชีวิตอยู่ได้แค่แปดเดือนเท่านั้นเพราะฉะนั้นคุณชูวิทย์จึงหน้าด้านหน้าทนโกหกรู้ว่าเป็นรถด่วนขบวนสุดท้ายทำเป็นแฉเพื่อชาติแต่เข้าอีรอบเดิมคือแฉไปไถไปตามสโลแกนที่ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเคยออกมาเปิดโปงในชูวิทย์เมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าเบื้องหน้าของชูวิทย์ออกมาแฉเรื่องเว็บพนันแต่ลับหลังก็ไถเงินเจ้าของเว็บพนันโดยสร้างภาพว่าเอาเงินไปบริจาคโรงพยาบาลจริงๆทั้งๆที่ตัวเองรู้ว่าเป็นเงินสกปรกเงินสีเทาจากการพนันกรณีแฉนายเศรษฐากับบริษัทแสนสิริว่าเลี่ยงภาษีคราวนี้ของนายชูวิทย์ไม่ได้แตกต่างกันผิดกันตรงที่ว่านายเศรษฐากับบริษัทแสนสิรินั้นไม่ใช่เจ้าของเว็บพนันแต่เป็นคนอยู่ในที่สว่างเป็นแคนดิเดตที่มีโอกาสจะก้าวขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ใหญ่ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์คุณชูวิทย์ครับความจริงนั้นมีหนึ่งเดียวเท่านั้นเองไม่มีอย่างอื่นพอมีคนจับได้ไล่ทันทำให้ชูวิทย์ยอมรับว่า ได้เคยมีการเจรจาซื้อขายที่ดินให้กับบริษัทแสนสิริจำกัดจริงแต่ไม่ได้ตกลงซื้อขายกันชูวิทย์อ้างว่าได้ขายให้กับบริษัทอื่นไปแล้วเมื่อสามปีให้กับบริษัทไรมอนแลนด์ซึ่งการจะกล่าวหาว่าที่ดินจะขายบริษัทแสนสิริแต่ขายไม่ได้ถึงโกรธนั้นไม่เป็นความจริงในข้อเท็จจริงแล้วทันทีที่ภาพที่ผมเอารูปให้ดูว่านายชูวิทย์จับมือกับเศรษฐาทวีสินว่าตกลงกันในราคา หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนายชูวิทย์ก็ตัดสินใจให้สำนักงานทนายความที่ตัวเองใช้อยู่และตัวเองส่งจดหมายขอยกเลิกสัญญาทันทีแล้วก็ยึดเงินมัดจำไปด้วยซึ่งอันนี้ก็เป็นการจับโกหกว่าคุณชูวิทย์พูดโกหกเพราะตัวเอกสารสัญญาจดหมายที่ส่งไปให้ไรมอนแลนด์นั้นมีชัดเจนระบุชัดเจนส่งไปหลังจากที่จับมือกับเศรษฐาได้เรียบร้อยแล้วคุณสรยุทธสุทัศนจินดาซึ่งเป็นโฆษกประจำตัวของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เอาคุณชูวิทย์มาออกรายการสรยุทธ์ถามว่าชูวิทย์ไปแบล็กเมล์นายเศรษฐาหรือเปล่าชูวิทย์ตอบว่าผมไม่เคยครับคุณเศรษฐาแสนสิริเคยมาถามผมจะขายก็เท่ากับผมขายซ้ำขายซ้อนผมจะกลายเป็นคนผิดเพราะผมขายไม่ได้ผมขายไปแล้วผมจะขายได้อีกยังไงล่ะครับแต่ในข้อเท็จจริงพอจับมือกันเสร็จเรียบร้อยแสนสิริบอกว่าคุณยังมีสัญญาผูกพันกับเจ้าเก่าอยู่คุณต้องไปเคลียร์คุณชูวิทย์ก็เลยทำหนังสือเพื่อยกเลิกสัญญากับบริษัทไลมอนแลนด์เห็นหรือยังครับท่านผู้ชมความจริงนั้นมีหนึ่งเดียวอย่างไรก็ตามจากคำพูดของนายชูวิทย์คุณชูวิทย์กับเกิดความขัดแย้งกับอย่างสิ้นเชิงกับภาพเจรจาการซื้อขายที่ดินเมื่อวันที่แปดกันยายนสองพันหกสิบห้าภาพที่ผมเอาขึ้นมานี้คือภาพที่ตกลงกันได้เรียบร้อยแล้วในราคา หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทเป็นภาพที่นายชูวิทย์จับมือกับนายเศรษฐาเอาละเมื่อฟังคำโกหกคำแก้ตัวแบบข้างๆคูๆไปแล้วมาฟังความจริงที่มีหนึ่งเดียวผมจะลำดับเหตุการณ์ไทม์ไลน์ให้ชัดๆเรื่องราวต่อเนื่องจากภาพสีหน้ายิ้มแย้มในการจับมือระหว่างนายเศรษฐาและนายชูวิทย์เพื่อเจรจาซื้อที่ดินนายชูวิทย์ที่บริษัทแสนสิริเมื่อวันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าปีที่แล้วเองปลายปีที่แล้วท่านผู้ชมครับพร้อมหรือยังยี่สิบเก้ากันยายนจับมือเมื่อวันที่แปดกันยายน ยี่สิบเก้า กันยายนบุตรธิดาในชีวิตสี่คนในนามครอบครัวกมลวิศิษฎ์ประกอบกับนายต้นตระกูลกมลวิศิษฎ์นายเติมตระกูลกมลวิศิษฎ์นางสาวตระการตากมลวิศิษฎ์และนายต่อตระกูลกมลวิศิษฎ์ได้ลงนามหนังสือเรื่องแจ้งสิ้นสุดสัญญาร่วมทุนและสัญญาซื้อขายหุ้นถึงบริษัทไลมอนแลนด์มหาชนบริษัทอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังสาระสำคัญเกี่ยวกับการขอยกสัญญาร่วมทุนและสัญญาซื้อขายหุ้นโครงการสุขุมวิทยี่สิบสี่ผมเอาหนังสือสัญญาให้ดูนะฮะว่ายกเลิกหนังสือดังกล่าวทำเป็นภาษาอังกฤษได้อ้างอิงถึงสัญญาร่วมลงทุนโครงการสุขุมวิทยี่สิบสี่ลงวันที่ยี่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองสัญญาซื้อขายหุ้นลงวันที่ยี่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองฉบับแก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่สี่ของโครงการร่วมทุนสุขุมวิท ยี่สิบสี่ สัญญาซื้อขายหุ้นลงวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยระบุว่าบริษัทไลมอนแลนด์ไม่ได้ปฏิบัติตามสัญญาซื้อขายหุ้นฉบับแก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่สี่ ครอบครัวกมลวิศิษฏ์จึงมอบหมายทนายความส่งหนังสือเตือนบริษัทไลมอนแลนด์ลงวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ไม่ได้รับการตอบรับในเวลาที่กำหนดจึงขอใช้สิทธิ์ในการบอกเลิกสัญญาร่วมทุนและสัญญาซื้อขายหุ้นโครงการสุขุมวิท ยี่สิบสี่ ณ วันที่ระบุในหนังสือฉบับนี้คือวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนังสือฉบับนั้นยังระบุด้วยว่าเมื่อบริษัทไรมอนแลนด์ไม่สามารถปฏิบัติตามเงื่อนไขแม้ว่าครอบครัวกมลวิศิษฏ์จะอนุญาตให้ขยายเวลาข้อตกลงร่วมทุนหลายครั้งทำให้มีค่าใช้จ่ายความเสียหายสูญเสียโอกาสจึงขอเรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทไลมอนแลนด์เป็นจำนวนราคาเท่าที่ตกลงภายใต้สัญญาซื้อขายหุ้นและที่แก้ไขเพิ่มเติมมานอกจากมีการลงหนังสือลงวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานกฎหมายจักริดแอนด์แอสโซเชียตจำกัดในฐานะตัวแทนกฎหมายของครอบครัวกมลวิศิษฏ์ทำถึงบริษัทไลมอนแลนด์เพื่อแจ้งการยกเลิกสัญญาร่วมทุนและสัญญาซื้อขายหุ้นในโครงการสุขุมวิท ยี่สิบสี่ เนื่องจากบริษัทไลมอนแลนด์ไม่สามารถจะปฏิบัติตามเงื่อนไขและดำเนินการตามข้อตกลงร่วมทุนได้พร้อมกันนี้ยังระบุว่าครอบครัวกมลวิศิษฏ์ขอใช้สิทธิ์ตามข้อ สามจุดหนึ่ง ของสัญญาร่วมทุนในการเรียกร้องค่าเสียหายอีกนะฮะผมเอาหนังสือสัญญาให้ดูนะฮะประเด็นครับท่านผู้ชมครับหนังสือสองฉบับดังกล่าวชี้เห็นว่าการที่คุณชูวิทย์ให้สัมภาษณ์แก้ตัวว่าได้ขายที่ดินบริเวณหลังโรงแรมเดอะเดวิสบางกอกให้บริษัทอื่นแล้วจึงไม่ได้เสนอขายบริษัทแสนสิรินั้นเป็นการโกหกคำโตเพราะการขายที่ดินให้บริษัทไรมอนแลนด์ยังไม่ลุล่วงเลยแค่วางมัดจำกันมาก่อนและกรรมสิทธิ์ที่ดินยังเป็นของบริษัทเดวิสไรมอนแลนด์ยี่สิบสี่จำกัดซึ่งเป็นกิจการร่วมทุนระหว่างเดวิสกรุ๊ปของครอบครัวกมลกมลวิศิษฏ์และบริษัทไรมอนแลนด์จำกัดท่านผู้ชมจำชื่อบริษัทนี้ให้ดีๆนะครับบริษัทเดวิสไรมอนแลนด์ยี่สิบสี่จำกัดส่วนการติดต่อให้บริษัทแสนสิริมาซื้อที่ดินบริเวณด้านหลังโรงแรมเดอะเดวิสบางกอกภายในซอยสุขุมวิทที่เรียกมูลค่ากว่า สองพัน ล้านบาทนั้นเป็นการติดต่อให้ซื้อในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาบเกี่ยวกับที่ครอบครัวกมลวิศิษฏ์จะขอยกเลิกสัญญาร่วมทุนและสัญญาซื้อขายกับบริษัทไรมอนแลนด์เพราะแล้วก่อนจะเลิกสัญญาต้องพยายามหาผู้ซื้อรายใหม่แต่ยังไม่สามารถตกลงได้เพราะตัวเองยังไม่เลิกสัญญากับไรมอนแลนด์และทางบริษัทแสนสิริยังติดใจในราคาที่ดินและที่สำคัญท่านผู้ชมครับสถานภาพของใบอนุญาตก่อสร้างอาคารสูงพิเศษที่มีการเสนอขายพ่วงมาว่าจะซื้อที่แล้วจะได้ใบอนุญาตก่อสร้างในพื้นที่ หกหมื่น ตารางเมตรตลอดจนมีการเรียกร้องเงินมัดจำเป็นจำนวนหลายร้อยล้านบาทเรื่องนี้ชัดเจนหรือยังครับคุณชูวิทย์